มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี
ก็จาก 50 ปีวิทยาลัยครูสู่วิทยาลัยแห่งการสร้างวิศวกรสังคมนะครับ ผมก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง มหาวิทยาลัยแห่งการจงรักภักดีเหนือเกล้านะครับ มหาวิทยาลัยคุณธรรม หรือไม่ว่าจะเป็นการสร้างวิศวกรสังคมนะครับ การที่ผมนะครับได้เรียนคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ครับ ผมก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับการทำงานด้านสภานักศึกษาครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการฝึกสอนหรือว่าการฝึกประสบการณ์ต่างๆนะครับ มาใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับ ได้รู้จักเพื่อนๆที่ทำงาน ได้ต่อยอดองค์ความรู้ด้านต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะครับ ด้านวิศวกรสังคมนะครับ ได้มีการลงพื้นที่ต่างๆนะครับ ผมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนเนอร์วิศวกรสังคมนะครับ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมของมหาวิทยาลัยครับผมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการขับเคลื่อนกิจกรรมของมหาลัยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของนักศึกษาทั้งมหาลัยนะครับ ในการเข้าประชุมต่างๆ หรือว่าในการทำกิจกรรมต่างๆครับ ก็อย่างเช่นงานที่ผ่านมาก็งานอัญเชิญและมอบเข็มกาพระราชลัญจกรนะครับ ก็ได้เป็นผู้นำนักศึกษาในการกล่าวคำนำคำปฏิญาณ แล้วก็อัญเชิญเข็มมาตั้งในงานพิธีครับ ซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งที่ไม่ได้จัดมาเป็นระยะเวลา 1-2 ปีเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจแก่ตัวเองครับที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี พุทธทาสปราชญ์พุทธสาวกแห่งชัยยา ภูมิปัญญาเมตตาบังมหา